คนเกิดปีกุน เดือนตุลาคมนี้ เรื่องดีๆ มีโชคมีลาภเอานะตุลาคมนี้กุลนะมีโชคมีลาภนะ เรื่องดีๆมันมีคนบอกมีแต่เรื่องไม่ดีฟังมาหลายเดือนมีแต่เรื่องไม่ดี ปีกุนครับแยกแยะนะครับฟังช่องลุงชาติต้องแยกแยะหน่อยคือ ช่องของลุงเนี่ย จะเน้นไปเรื่องข้อควรระวัง ข้อควรระวังสิ่งที่ไม่ดีอาจจะเกิดขึ้น คนเกิดปีกุนครับเดือนนี้ตุลาคมนี้การเงินท่านจะหมุนไม่ทัน เพราะฉะนั้นฟังแล้วนะครับ ให้ระวังนะการเงินจะหมุนไม่ทันหนึ่งหรือจะหาไม่ได้ หนึ่งนะครับหรือว่าอาจจะ เบิกงบไม่ได้การเงินคือการเงินติดนะติดสะดุดนะ ให้ระวังนะครับ นะ บางทีจะลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งโอ้ยจะไปเอาเงินที่ไหนดี นะจะปลูกบ้านสร้างอาคารจะซ่อมจะใช้จะจ่ายเงินจะเอาเงินที่ไหนดี หรือ เดือนนี้นะครับท่านทำธุรกิจอะไรก็ตาม คุณนะครับ ให้ระวังเรื่องการเงินให้มาก ให้ระวังให้มากเลยนะเรื่องการเงิน เพราะฉะนั้นจะตกลงเจรจา ทำสัญญาอะไรกัน นะครับการเงินนะครับ คุณต้องทำเอกสารหลักฐาน หากแม้นคุณ เป็นพนักงานดูแลเรื่องการเงิน ตุลาคมนี้นะครับคุณต้องเคลียร์ทุกเม็ดเลยนะใบเสร็จ ผลประกอบการรายได้ไม่รู้ว่าจัดซื้อจัดจ้างหรือท่านดูแลเรื่องการเงินเป็นเหรัญญิกเนี่ย ระวังให้มากเลย อาจจะมีเรื่อง นะถ้าไม่มีเรื่องก็ปวดหัวหน่อย นะหัวมุดอยู่กับไอ้ลิ้นชักเงินนั่นแหละ นะถ้าเป็นบุคคลธรรมดา หาเช้ากินค่ำเป็นพ่อค้าแม่ค้า ก็อาจจะ อยากจะลงทุนอะไรเพิ่มก็ หาเงินไม่พอ นะ หรือว่าจะไปทำมาหากินอะไรที่ไหนก็ ต้องไปหยิบยืมชาวบ้านเขาแล้วยืมได้ไหมอ่ะไม่ได้อ่ะ ปีกุลครับเดือนนี้นะพูดถึงเรื่องถ้าท่านขั้นขาดเงินเงินขาดมือเนี่ยท่านจะไปหยิบยืมคนน้นคนนี้นะ ไม่ต้องไปแล้วครับ เสียความรู้สึก นะไม่ต้องไปเพราะฉะนั้นไม่สมควรนะครับเรื่องงานเอาได้แค่ไหนเราไปแค่นั้น นะค่อยๆโตแล้วท่านจะไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินแต่ถ้ามีเพื่อนมาชวนมีคนมาชวนให้ลงทุนทำโน่นนี่นั่นแล้วก็ท่านอยากจะทำ ท่านต้องเป็นหนี้เขาแน่นอน คุณนะครับ ทางที่ดีนะครับ เดือนนี้นะตุลาคม ไม่ต้องลงทุนอะไรหรอก นะครับนั้นไม่ต้องลงทุนอะไร แต่ถามว่ามีโชคลาภไหมล่ะมีเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้เดือนนี้ปีกุล นะครับ คุณเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้เลย มีโอกาสตามบุญตามวาสนาของท่าน ถ้าท่านปฏิบัติธรรมนะท่านไปปฏิบัติธรรมไปบวชพราหมณ์นุ่งขาวห่มขาวห่ม สีกักนะหรือจะห่มเหลืองเลยแก้บนไปเลยก็แล้วแต่ หรือจะไปอยู่วัดถือศีลปฏิบัติ นะดีครับ นะ มันก็ส่งเสริมบารมีตัวท่านเอง คนเกิดปีกุลนะถ้าเดือนนี้ตุลาคมเนี่ยถ้าท่านมีคดีความนะ ถ้าท่านรู้ท่านจะมีคดีความแต่ลุงว่าน่าจะมี เรื่องการเงินด้วย นะถ้าคุณคนไหนไม่มีนะครับไม่มีคดีความเรื่องการเงินก็รอดตัวไปแต่ระวังอีกเรื่องหนึ่งไอ้เรื่องที่ทำผิด นะเรื่องคู่ครองคนรักถ้าท่านทำผิดท่านถูกจับได้เลย มีสิทธิ์เลยครับ มีสิทธิ์ท่านถูกจับผิดได้ โอ้ยตายแล้วกู หัวแตกแน่เลย คุณครับระวังให้ดีนะลุงขอบอกแล้วนะเอามาดูคุณที่ทำงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติอยู่ต่างประเทศ นะครับท่านไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องเร่งรีบเลยนะไอ้ที่ว่าจะต้องให้เขา ซื้อของเราหรือให้เขาเซ็นเอกสารหรือให้เขาอนุมัติหรือจะให้เขาช่วยเหลืออะไรเราเนี่ยเกี่ยวกับต่างประเทศคุณไม่ต้องเร่งรีบ คุณค้าขายติดต่อไปตามปกติ เดี๋ยว งานของคุณน่ะมันจะเจริญโตค่อยๆโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆหากแม้นว่าไอ้ทางเมืองนอกอ่ะเขาให้คุณลงทุนเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยคุณปฏิเสธเขาไปก่อนเดือนนี้ บอกเดี๋ยวขอเป็นเดือนหน้าพฤศจิกา ตุลาเนี่ยมันกำลังคาบลูกคาบดอกอยู่นะว่า จะโตไม่โตเศรษฐกิจจะไปทิศทางไหนยังมองไม่ออก คนเกิดปีกุลนะนักธุรกิจนะครับที่ทำธุรกิจ เกี่ยวกับต่างประเทศนะ คุณดูเหตุการณ์ก่อนนะเพราะว่าดวงมันไม่แน่ครับนะ ถ้าบุญกุศลคุณดีบุญวาสนาหนุนนำคุณก็โชคดีนะครับคุณก็ได้ออเดอร์หรือได้โครงการใหญ่จากเมืองนอก หรือจะได้อะไรดีๆจากต่างประเทศเนี่ย นะคุณรอนะ รอปีใหม่อ่ะ นะคุณถึงจะดีแต่ตอนนี้คุณเฉยๆก่อนเดือนนี้เดี๋ยวคุณรอคุยกับเขาเดือนหน้าก็ได้พฤศจิกา ถ้าคุยเดือนนี้คุณเฉยๆไว้ก่อนเรื่องงาน ใครพูดใครคุยเจรจางานใหญ่ไว้รอเดือนหน้าครับปีกุล จะในประเทศหรือนอกประเทศต่างประเทศก็แล้วแต่นะครับเดือนหน้าดวงของคุณดีมากกว่าเดือนนี้ เดือนนี้คุณอยู่เฉยๆนิ่งๆ ไปเรื่อยๆก่อน นะครับอย่าเพิ่งทำอะไรนะ ลุงขอแนะนำคุณนะครับให้ปฏิบัติธรรมนะจะไปบวชพระบวชชีบวชเณรบวชเถรอะไรก็แล้วแต่คุณก็ไปเถอะจะนุ่งขาวห่มเหลืองก็แล้วแต่คุณ นะขอให้คุณได้ทำ มาบทสรุปสุดท้ายคนเกิดปีกุนคุณระวังเรื่องคดีความไว้ สิ่งที่ต้องระวัง <laughs> พูดมาดูดีหลายเรื่องแล้วนะอีตอนจบนี่ หวาดเสียว ให้ระวังเรื่องคดีความไว้อาจจะมีนะครับจะมี คุณอย่าไว้ใจเพื่อนคุณนะ อย่าไว้ใจนะครับ เพื่อนคุณเพื่อนร่วมงาน นะครับหรือคุณทำงานเนี่ยในหมู่คณะในองค์กรบริษัทคุณเนี่ยมันมีคนคอยจ้องจับผิดคุณอยู่ คุณระวังไว้ให้ดีนะ ดวงชะตาคุณถ้าคุณทำผิดทำพลาดหรือคุณประมาทอะไรสักอย่างกินนอกกินในกินเล็กกินน้อย มันระแคะระคายแล้วเขากำลังจ้องจับผิดคุณแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำผิดอะไรคุณไม่ต้องไปกลัวคุณก็ทำงานไปตามปกติ สำหรับคนที่ทำผิดคิดไม่ดีคิดไม่ซื่อต่ออนาคตหรืองานของตนเองกอบโกยผลประโยชน์ ขอทำนายไว้เลยว่า คดีความตามมาหาคุณแน่ โอกาสที่คุณจะแย่ๆเลยมีสูง นะครับ มีสูงแน่ๆ เพราะฉะนั้นครับ แสงสว่างมันจะดับมืดลงทันทีถ้าคุณคิดผิด นะครับ เอาคุณใครที่ไปเอาเงินของบริษัทไปใช้หรือของหน่วยงานไปใช้แล้วหาคืนไม่ได้ ซวยแน่นอน ตุลาคมนี้ ถ้าไม่อยากซวยรีบนะครับรีบไปหาเกาะแกะที่ไหนมารีบเอามาโปะมาปิดให้เรียบร้อยยังไงมีแน่นอน นะลุงขอทายทักไว้เลยคนเกิดปีกุนที่เอาเงิน ของหน่วยงาน นะเอางบประมาณของหน่วยงานหรือเอาเงินขององค์กรไม่รู้ว่าคุณจะอยู่องค์กรไหนก็แล้วแต่นะถ้าคุณเอาเงินเข้าไปใช้คุณถูกจับแน่นอน ตอนนี้กำลังไล่จับกันเยอะแยะหมดนะโดยเฉพาะสีเหลือง <laughs> สีเหลืองโดนไล่จับดุ้มเลยโอ้ยทำผิดกันเยอะกรรมใครกรรมมันครับนะ กัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม โชคดีครับคนเกิดปีกุนทุกทุกคนครับเตรียมตัวนะกุลคนไหนที่ทำผิด นะ หมกเม็ดซุกซ่อนธัญพืชอาหาร <laughs> รายได้ผลประโยชน์เดือนตุลาคม ท่านโดนแน่ๆมีสิทธิ์ หนีไม่พ้นนะครับหนีไม่พ้น นะ ท่านอยากจะไปเมืองนอกหนีไปต่างประเทศท่านหนีไม่พ้นหรอกนะครับตอนนี้เขามีหลักฐานไว้ครบหมดแล้วคนเกิดปีกุนที่ทำผิด นะครับทรยศต่อหน้าที่การงานของคุณคุณจะอยู่ตำแหน่งอะไรงานอะไรก็ตามถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของบริษัท นะจะเอกชนรัฐวิสาหกิจรัฐบาล เดือนนี้คุณเตรียมตัวไว้ถ้าคุณทำผิดนะครับนะโชคดีครับทุกคนครับจากผมลุงชาติ ผู้เฒ่าเล่าเรื่อง